ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ เย้
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่ Time Out Market นะครับ เขาจะจัดเป็นเทศกาล Halloween กัน แล้วก็ถ้าเกิดคนไม่แน่นจนเกินไป ผมว่าผมก็จะไปหาอะไรกินที่นั่นเลยละครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ เย้
ตัว Time Out Market จะอยู่ในห้าง Eaton Center ครับ ตัวห้างจะมีร้านของแบรนด์เนมเยอะแยะเลยล่ะครับ รวมถึงร้านเสื้อ Uniqlo ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่เบื่อกัน Time Out Market จะเป็นเหมือนฟู้ดคอร์ทครับ จะอยู่ชั้นบนของ Eaton Center เราก็เดินไปขึ้นบันไดเลื่อนได้เลยครับ ร้านอาหารก็จะมีหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นราเมง ซูชิ แฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า พาสต้า เป็นต้น เวลาเราสั่งอาหารเสร็จเขาก็จะให้เครื่องให้สัญญาณกับเรามาครับ เราก็ไปหาที่นั่งรอได้เลย แล้วพออาหารเสร็จเครื่องให้สัญญาณก็จะดัง เราก็กลับไปที่ร้านเพื่อรับอาหารครับ พอทานอาหารเสร็จแล้วที่นี่เราไม่จำเป็นต้องเก็บจานเองนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานเดินมาเก็บจานให้ วันนี้ผมเห็นว่าคนไม่ค่อยเยอะครับ ผมเลยกินข้าวเย็นที่นี่ ผมก็ลองราเมงของร้านมารุซังครับ เมนูที่ผมจะลองในวันนี้จะเป็นราเมง spicy มิโซะทงคัตสึครับ และผมก็สั่งไข่ออนเซ็นเพิ่มมาด้วย รสชาติของน้ำซุปโดยตัวมันเองจะออกนุ่มๆครับ แต่ผมแอบรู้สึกว่าขาดเค็มไปมากเลย ต้นหอมสับกระเทียมทอด และผมคิดว่าเป็นพริกเผานะครับ เขาใส่มาก็ช่วยเพิ่มรสชาติน้ำซุปได้นิดหน่อยครับ ตัวเส้นราเมงลวกได้ดีครับ ความเหนียวนุ่มกำลังดี แต่ตัวเส้นแอบมีกลิ่นเคมีแปลกๆครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ตัวหมูชาชูย่างที่เขาให้มารู้สึกว่าเขาย่างเกรียมไม่พอครับ จะไม่มีกลิ่นหรือรสสัมผัสที่ได้จากการย่างเลย ทำให้โดยรวมจะนุ่มๆ ลื่นๆ มันๆ ซึ่งทานแล้วจะรู้สึกเหมือนเป็นเบคอนหรือแฮมต้มเลยล่ะครับ ตัวไข่ออนเซ็นต้มออกมาได้กำลังดีเลยครับ รสชาติของไข่ช่วยตัดความมันของราเมงโดยรวมได้ดีเลยทีเดียว โดยรวมผมรู้สึกเฉยๆกับราเมงของมารุซังครับ ไม่ค่อยถูกปากผมสักเท่าไหร่ พอทานราเมงเสร็จผมก็ไปโซนขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ร้านเครื่องดื่มเขาก็จะตกแต่งร้านและขายเครื่องดื่มพิเศษให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีน ซึ่งเมนูจะเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ ผมก็ Google Translate เลยครับ เวลาสั่งก็สั่งเป็นภาษาอังกฤษเขาก็รู้เรื่องครับ เมนู cocktail ที่ผมลองในวันนี้คือ Poison Apple ครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ มีความหวานจากเมเปิลไซรัปเล็กน้อย ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ชัดเจนมากครับ ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ผมเดาว่าเป็นวอดก้า แต่ after taste สดชื่นมากครับ เขาก็จะมีเจลลี่คล้ายๆ gummy bear รสเบอร์รี่มาให้ด้วย ช่วยทำให้มีรสสัมผัสที่หลากหลายมากขึ้น โดยรวมผมชอบมากๆเลยแหละครับ ถ้ามาดื่มกันหลายคนผมคงสั่งเพิ่มมาดื่มอีกสักแก้วสองแก้ว จริงๆ วันนี้ในเว็บเขาบอกว่าจะมีกิจกรรมทาสีฟักทอง และมีการประกวดชุดฮาโลวีนที่ Time Out Market ตอนช่วง ห้าโมงถึง หนึ่งทุ่ม แต่ผมนั่งรอชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่เห็นมีการเริ่มกิจกรรมอะไรเลย ผมก็เลยเดินออกมาก่อนครับ
แหมเมื่อกี้ไปทานอาหารรู้สึกไม่ค่อยสุดยังไงไม่รู้ครับ ก็เลยเดี๋ยวมาหาอะไรกินเล่นแถวพลาซิซาครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรกินกันหรือเปล่า เย้
ร้านของหวานที่ผมมาลองในวันนี้คือร้าน Chocolats Favoris ครับ เป็นร้านขายช็อกโกแลตแล้วก็มีไอติมขายด้วย เมนูที่ผมสั่งจะเป็นไอติม soft serve รสวานิลา เคลือบด้วยดาร์กช็อกโกแลต ราดด้วยนมสด และโรยด้วยแอลมอนด์ครับ และเขาก็จะให้เป็นเหมือนก้อนเค้กช็อกโกแลตแทรกด้วย white chocolate ชิ้นเล็กๆมา ตัวเค้กก็อร่อยดีครับ หวานๆ นุ่มๆ ชุ่มฉ่ำ ส่วนช็อกโกแลตที่เขาเคลือบมาก็หนาสุดๆไปเลยครับ ใช้ช้อนพลาสติกเจาะไม่เข้าเลย ถ้าสั่งมาแบบใส่ถ้วยแบบผม ผมแนะนำให้บีบด้านข้างของแก้ว ให้ช็อกโกแลตแตกก่อนนะครับ จะได้ทานได้ง่ายๆหน่อย ตัวไอติมวานิลาจะรสชาติอ่อนๆ นุ่มๆครับ ส่วนดาร์กช็อกโกแลตที่เขาเคลือบมา โดยตัวมันเองจะไม่หวานสักเท่าไหร่ นมข้นที่เขาราดมาก็ทำให้รสชาติโดยรวมหวานกำลังดีครับ แอลมอนด์ก็ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมและรสสัมผัสได้ดีเลยทีเดียว โดยรวมอร่อยดีครับ ผมได้ร้านไอติมที่ชอบร้านใหม่แล้วล่ะครับ หลังจากที่ซื้อไอติมแล้วเราก็สามารถนั่งทานที่ร้านได้ครับ แต่ผมรู้สึกว่าโต๊ะมีจำนวนน้อยและบรรยากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่เพราะตัวร้านอยู่ในห้าง Complex เดจดา เพื่อนๆก็สามารถไปนั่งที่โต๊ะแถวๆ food court ของห้างได้ครับ จะมีน้ำพุใกล้ๆด้วย บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอาหารอะไรที่อยากให้ผมถ่ายมาให้ดู ก็บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาร้านแล้วก็ถ่ายมาให้ดูกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ไง ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ